ไปเบื้องต้นนะครับว่าขบวนของนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งขณะนี้ถึงที่กระทรวงพลังงานแล้วครับไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราที่เกาะติดสถานการณ์อยู่คุณหทัยรัตน์ ประหลทัพครับคุณหทัยรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรเดชคะขณะนี้นะคะหัวขบวนได้เลยกระทรวงพลังงานนะคะเลยผ่านปตท.มาแล้วนะคะโดยตั้งแต่เมื่อเช้านะคะตั้งแต่ช่วง 9 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะแกนนำนำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะนายถาวรเสนเนียมนะคะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้นำมวลชนโดยใช้เส้นทางถนนพระรามที่ 6 นะคะเดินเท้าเข้าถนนประดิพัทธ์และก็เข้าสู่ถนนพหลโยธินแล้วก็ตัดเข้าสู่ถนนวิภาวดีนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปยัง กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะคะและจากนั้นก็จะไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะโดยตลอดช่วงที่เดินผ่านมานะคะแกนนำผู้ชุมนุมก็มีการปราศัยบนเวทีตลอดค่ะว่าขออภัยผู้ที่สัญจรใช้ เส้นทางบริเวณที่ กลุ่มผู้ชุมนุมเดินผ่านนะคะเนื่องจากทุกเส้นทางที่เดินผ่านนั้นมีมวลชนเป็นจำนวนมากนะคะทำให้รถค่อนข้างติดนะคะโดยเฉพาะตอนนี้ บริเวณถนนวิภาวดีนะคะขาออกนี่การจราจรเริ่มติดขัดแล้วค่ะคุณธีรเดชคะ
ครับ แล้วส่วนการจราจรตอนนี้อยู่ที่หน้ากระทรวงพลังงานใช่ไหมฮะ
เลยมาเล็กน้อยแล้วค่ะโดยจะมีจักรยาน
กลุ่ม
โดยมีมอเตอร์ไซค์นะคะเป็นตัวนำทางแล้วก็มีรถยนต์นะคะเป็นตัวเบิกทางให้จึงทำให้การจราจรค่อนข้างจะติดขัดแล้วค่ะ
เป้าหมายอยู่ที่ศูนย์ราชการถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้คุณสุเทพยังไม่ได้ให้คำตอบนะคะว่าจะปักหลักที่ศูนย์ราชการนานมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่จากการที่ดิฉันได้พูดคุยกับคุณสุเทพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คุณสุเทพระบุว่า ศูนย์ราชการเป็นพื้นที่ที่สามารถจะโค่นล้มระบอบทักษิณซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมได้ค่ะดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะปักหลักยาวค่ะเพราะว่าถ้าตอนที่ออกมาเนี่ยนะคะมวลชนเดินทางออกมาค่อนข้างเยอะมากนะคะแล้วก็มีมวลชนมาเติมอยู่ตลอดเส้นทางเลยค่ะคุณธีรเดช
ครับในเบื้องต้นตรวจสอบเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้